สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะมาแกะนะครับเนื้อเรื่องหรือว่าข้อมูลสำคัญนะจากตัว teaser นะครับ PV ล่าสุดของเมืองไฟนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับตอนเริ่มต้นนะครับ PV ตัวแรกเนี่ยก็คือ PV โปเกมอน เราจะเห็นสัญลักษณ์นะครับ6อย่างหรือว่า6เผ่านะทุกคนนะ ของเมืองนาธานนะครับหรือว่าเมืองนัทแลนด์เนี่ยซึ่งนะครับ3ตัวเรารู้เลยว่ามันคือตัววิชาร์ปของเมืองนัทแลนด์นะครับหรืออาจจะเป็นตัวซูเลียนหรืออะไรสักอย่างที่เขาเรียกนะซึ่งมันก็จะมีตัวตุ่นหินนะครับแล้วก็ตัวที่เหมือนปลากระเบนนะครับที่ว่ายน้ำแล้วก็จะมีตัวกิ้งก่าที่เป็นธาตุพืชเนาะเราก็จะรู้ว่ามันมี3ตัว แสดงว่าอีก3ตัวนะครับก็จะเป็นตัวแทนของธาตุต่างๆทุกคนมันจะมีตัวหนึ่งเหมือนกับค้างคาวอ่ะเราพี่คิดว่าเอ้ยมันก็คงจะเป็นสายฟ้าแน่ๆนะครับแล้วก็จะมีตัวไก่นะครับแล้วก็จะมีตัวเป็ดเนาะไอ้ข้างล่างนี่มันดูเหมือนเป็ดนะครับพี่ว่ามันก็คงจะมีตัวหนึ่งเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลมแน่ๆนะไอ้ไก่เนี่ยน่าจะเป็นลมเพราะว่ามันเป็นนกนะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างอาจจะเป็นน้ำแข็งเป็ดอาจจะเป็นน้ำแข็งซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีธาตุหนึ่งหายไปทุกคนเพราะว่าตัวของแต้แวดนะครับมันมีธาตุทั้งหมดคือ7ธาตุนะครับสังเกตว่ามันจะมีธาตุหนึ่งหายไปก็คือธาตุไฟนั่นเองทีนี้เราก็จะได้เห็นตัวละครนะครับใน PV ต่อมานะครับเริ่มจากตัวแรกคือน้องคาชิน่านะครับ ซึ่งเขาก็จะแบบเปิดมาด้วยลักษณะที่ให้เห็นชัดเลยว่าน้องสามารถใช้ skill เหมือนกับไอตัวของไอวิชาตุ่นได้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนสว่านเจาะดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็รู้เลยว่าน้องอ่ะเป็นธาตุหินแน่ๆนะครับตามด้วยน้องมูลานี่นะครับ น้องมูลานี่เนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็มีความสามารถคล้ายๆกับตัววิชาร์ปที่มันว่ายน้ำได้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคลินช์นะครับคลินช์เนี่ยก็จะมี ลักษณะนะครับความสามารถเหมือนกับตัวของกิ้งก่า ธาตุพืชที่มันสามารถจึ๊บได้นะครับสร้างจึ๊บได้แล้วก็จึ๊บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเนี่ยค่อนข้างสำคัญทุกคนเราจะเห็นว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยเวลามันจะใช้พลังนะครับหรือว่าความสามารถที่คล้ายๆกับวิชาร์ปเนี่ย ตัวมันจะเรืองแสงทั้งตัวนะ อันนี้น่าจะเป็นความสามารถใหม่ของเมืองนาธานนะครับที่สามารถ เรืองแสงทั้งตัวแล้วก็ใช้ความสามารถของตัววิชาร์ปออกมาได้นะครับแล้วความพิเศษที่เราจะได้เห็นอีกก็คือที่พี่เอะใจมากคือตัวละครที่เขาปล่อยออกมาของเมืองนี้ มันทุกตัวเลยนะมันไม่ใช่แบบแค่บางตัวนะทุกตัวนะครับจะต้องเป็นได้2อย่างคือ1คือจะต้องมีดวงตาที่แปลกประหลาดพิเศษที่ไม่ใช่มนุษย์อะที่บ่งบอกเลยว่าคนนี้มีสายเลือดพิเศษที่ไม่ใช่สายเลือดของมนุษย์นะครับจะต้องมีสายเลือดของพวกเทวทูตอยู่แน่ๆอะไรเงี้ย หรือ2คือจะต้องเป็นมนุษย์ที่เป็นเผ่าพิเศษเผ่าประหลาดนะครับที่ไม่ใช่มนุษย์ล้วนอ่ะ อย่างตัวเนี้ยก็จะแบบมีหน้าเป็นแมวนะครับแล้วก็มีหูนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนตัวแรคคูนหรืออะไรสักอย่างนะครับหรืออย่างคลินช์เองเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าตามันเป็นตาวิชาบอ่ะนะ คือตามันน่ากลัวมากหน้ามันหล่อแต่ตามันน่ากลัวมากสำหรับคลินช์นะครับ มันเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยนี่มันวิชาบหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้พี่เนี่ยมีความสงสัยว่าเฮ้ยตอนที่เราเล่น quest ในเมืองของฟอนเทนมาเราจะรู้ว่าพวกนาซีเซงครูสนะครับระดับสูงเนี่ยมันจะมีบางคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเรเน่แล้วก็เลยเอาเทคโนโลยีของนาซีเซงครูสเนี่ยหนีออกมาแล้วก็กลับมาที่เมืองนาธานนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องเมื่อ400 ปีก่อนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าเขาจะใช้เทคโนโลยีของนาซีเซงครูสในการอัปเกรดนะครับระหว่างคนกับตัวของวิชาให้มันมารวมกันหรืออะไรเงี้ย ทีนี้เราจะเห็นว่าใน teaser ล่าสุดนะครับก็จะมีการเปิดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันขึ้นมานะแล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ลูกบอลทัวร์นาเมนต์นะครับที่เขาใช้แข่งขันนะมันจะมีชื่อนะครับคนเขียนติดอยู่เป็นกราฟฟิตี้ที่ติดอยู่บนลูกบอลนะครับซึ่งมันจะเป็น ภาษาของแต้แวดเนาะเป็นอักษรแต้แวดนะครับซึ่งก็มีคนไปแกะมาแล้วนะครับจริงๆแล้วมันเป็นชื่อของไอ้3คนแรกนะครับก็คือคาชิน่านะครับมัวลานี่แล้วก็ตัวคลินช์นะครับหลังจากนั้นเขาก็จะปล่อยเรียกว่าปล่อยตัวละครที่เล่นได้ของเมือง นาธานออกมานะก็เหมือนกับตอนฟอนเทเลยนะครับมีการปล่อยตัวละครที่เล่นได้ทั้งหมดของเมืองนั้นออกมาอะไรเงี้ย ก็ตัวแรกก็จะเป็นสังเกตว่าจะมี vision ที่เป็นธาตุน้ำแข็งอยู่นะครับเราจะเห็นเลยว่า vision น้ำแข็งชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าตัวจะเป็นสีชมพูก็ตามนะ ชื่อของน้องก็คือศิลานีนะครับศิลานีหรือที่บ้านเรารู้จักว่าแม่หมอศิลานีนะหมอดูดวงดาวนะครับชื่อแปลว่าดวงดาวนะครับดูแว็บแรกก็รู้เลยว่านี่คือน้องมีนาของ Genshin Impact นะ ก็คือน้องมีนาของ Genshin Impact เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งคาดว่าจะเป็นตัว mage ด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นแม่ของเดย่า นี่พี่เรียกว่าแม่ของเดย่าเพราะว่าดูลักษณะแล้วจะมีความเป็นเผ่าสิงโตอ่ะทุกคนเป็นมนุษย์สิงโตนะครับดวงตานี่คือเห็นชัดเลยว่าเป็นวิชาร์ปแน่ๆอะไรเงี้ย ชื่อว่าซีโรเนียนนะครับทุกคนครับอันนี้เห็นชัดเลยว่าเขาใช้ vision นะครับห้อยคอที่เป็นธาตุหินนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นธาตุหินแน่ๆนะ อาวุธน่าจะเป็นตัวดาบนะครับอันนี้ก็เดาเอานะ หลังจากนั้นนะครับเราจะได้เจอน้องเอียนซานนะครับหรือว่าน้องอีสานของเราเนี่ยโผล่มาวิเดียว วิเดียวจริงๆคือแบบเป็น PV ที่แกล้งน้องมากนะครับแต่ว่าวิเดียวอ่ะโผล่มาแป๊บๆใครไม่สังเกตจะไม่ทันเห็นด้วยซ้ำไปโผล่มาแบบโดนบอลตกใส่หัวแล้วก็ไปเลยวิเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งพอเราไปพอดดูจะเห็นชัดเลยครับ ว่าตัวของบรรพบุรุษเบนเน็ตคนนี้นะเราเรียกว่าบรรพบุรุษเบนเน็ตหรือว่าเผ่าพันธุ์เบนเน็ตซึ่งเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกับเบนเน็ตผมสีขาวตาสีเขียวแล้วก็บนจมูกจะต้องมีขีดอะไรสักอย่างเหมือนปัตเตอร์แปะอยู่นะครับ พอได้มาเห็นภาพชัดๆแบบนี้ถึงได้รู้ว่าไอ้น้องเป็นเผ่าเอลฟ์ว่ะทุกคน น้องมีหูนะครับที่มันดูเป็นเอลฟ์นะ ดูมีความเป็นเอลฟ์หรือจริงๆแล้วน้องอาจจะเป็นลาหรือว่าเป็นแกะหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันด้วยความที่หูมันไม่มีขนน่ะจึงเราจึงแบบสันนิษฐานไปก่อนเลยว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นเผ่าเอลฟ์นะครับคนอีกคนหนึ่งที่เราจะได้เจอนะหลังจากนั้นก็จะมีสาวสวยตาเหี่ยว สุดแสนจะน่ารักนะครับสุดแสนจะน่ารัก เรียกได้ว่าสวยคมกริบนะครับโผล่มาอีกคนนึงแต่พี่ก็สังเกตเห็นว่าอีกคนนึงเนี่ยยิ่งชัดเจนไปใหญ่ตรงที่เขามีหูเอลฟ์นะครับทุกคนครับ คนนี้เนี่ยมีหูเอลฟ์แบบชัดเจนมาก เลยทำให้แบบเอ้ยทำไมเมืองนี้ไม่มีแต่แบบ เหมือนสายพันธุ์เทวทูตแม่งมารวมยัดกันอยู่ในเมืองนาธานนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมี vision น้ำแข็งนะครับห้อยอยู่นะครับซึ่งสะท้อนว่าคนนี้เนี่ยเป็นน้ำแข็งแน่ๆนะครับชื่อว่าชัสก้านะทุกคนชัสก้าหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็น คนที่แบบอลังการงานสร้างที่สุด เรียกได้ว่าแบบโอ้โหฉากเปิดที่อลังการรู้เลยว่าคือเทพไฟแน่ๆนะครับ ชื่อของเขาก็คือมาวูก้านะครับมาวูก้าซึ่งความพิเศษคือลูกตาเขาทุกคนลูกตาเขามันแบบ มันเห็นชัดเลยว่าคนนี้ตาแปลกมากนะครับตาเหมือนดวงอาทิตย์นะตาเหมือนดวงอาทิตย์ สัญลักษณ์รอบตัวอะไรต่างๆก็มีความเป็นดวงอาทิตย์อยู่นะครับสัญลักษณ์ก็คล้ายๆของพวกแคนเหลียด้วยทุกคนของแคนเหลียเนี่ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของราชวงศ์สุริยคราสใช่ไหมพระอาทิตย์ดับนะครับ แต่ว่าของคนนี้นี่มันส่องสว่าง หรือมีความเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วมาวูก้าจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวของพระอาทิตย์ก็ได้นะ อันนี้เราไม่รู้เลยนะครับเขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวของพระอาทิตย์หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับตัวของมังกรไฟเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะความพิเศษนะครับของชื่อตัวละครในแบบนี้เราจะเห็นเลยว่า คือเขาเฉลยชื่ออยู่แล้วใต้คลิปนะครับทุกคนครับแล้วก็ของฝั่งญี่ปุ่นเขาก็จะมีเปิดเผยที่ว่าที่เป็นโปสเตอร์บอกว่าใครเป็นคนพากย์อะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นชื่อนะครับแต่ละคนอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นชื่อเทพของแต่ละชนเผ่านะครับอันนี้บอกเลยแต่ละคนอ่ะมีความเป็นชื่อเทพมากนะครับโดยที่มาวิก้าเนี่ยมันเป็นชื่อของเทพไฟนะครับของชาวเมาลีทุกคน ไฟบริสุทธิ์นะครับซึ่งถ้าพูดถึงไฟบริสุทธิ์ของ Genshin Impact เนี่ยมันก็มีความหมายได้2อย่างเลยจริงๆก็คือ1คือตัวของซีรีส์ไฟบริสุทธิ์นะครับก็คือพระอาทิตย์นะครับหรือ2ก็คือตัวของฝั่งของวิชาร์ปทุกคนก็คือมังกรไฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนฟันธงได้เลยนะครับตัวเนี้ยเทพไฟแน่ๆนะครับเทพไฟประจำเมืองแน่ๆและมีพลังแน่ๆนะครับดูจากลูกตาก็รู้เลยว่าเนี่ยเก่งแน่ๆนะครับ คงไม่เจอแบบฟูรินะนะที่น่าสนใจอีกชื่อหนึ่งก็คือเอียนซานนะครับเอียนซานตัวเอียนซานเนี่ย มันเป็นเทพลมนะถ้าชื่อตามตำนานเนี่ยมันคือเทพแห่งลมแห่งสายฟ้าแห่งพายุอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะเป็นถ้าไม่ธาตุลมก็จะเป็นธาตุสายฟ้านะครับเป็น The Storm Breaker อะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นตัวละครตัวเดียวใน PV ที่เราไม่รู้ธาตุ เพราะไม่เห็น vision นะเราก็เลยจะเดาจากชื่อแทนแล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนนะเราจะเห็นชัดๆเลยว่าไอ้นกแดงใน PV แรกอ่ะ ที่มันเป็นหน้าตาเหมือนมังกรไฟเนี่ยมันจะบินมาหาผู้ชายสองคนที่ยืนอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันมาถึงปุ๊บมันดันแปลงร่างกลายเป็นเทพไฟทุกคนอันเนี้ยพี่ว่าซีนเนี้ยแม่งบ่งบอกโคตรชัดว่าความสามารถของคนที่อยู่ในเมือง นาธานเนี่ย มันสามารถแปลงร่างเป็นวิชาร์ปได้พี่ว่านะ เนี่ยค่อนข้างจะชัดเลยเพราะว่าไอ้ตัวเทพไฟมันทำได้ครับมันแปลงร่างจากนกกลายเป็นคนได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครเมืองนี้เนี่ยทุกคนแว้นได้ แต่การแว้นเนี่ยมันคือการแว้นโดยใช้พลังของตัววิชาร์ปแน่เลยนะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าซูเลียนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ว่านะ ซึ่งไม่รู้ว่าความสามารถนี้มันได้มายังไงนะครับแต่เห็นชัดๆเลยว่าเฮ้ยมันแปลงร่างได้แน่ๆนะแล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ผู้ชายสองคนนั้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือตัวของเดอะกัปตันนั่นเองครับ แล้วพอเขาตัดเข้ามา zoom in เข้ามาอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นตัวการเทียบโมเดลแบบชัดๆทุกคนระหว่างตัวของเทพไฟนะครับกับตัวของเดอะกัปตันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่ามันก็คือจงลี่กับจีนอะนะ จงลี่กับจีนจริงๆแล้วตัวของเดอะกัปตันไม่ใช่ตัวโมเดลที่แบบคนลือว่าจะต้องเป็นโมเดลคนยักษ์หรืออะไรอย่างนี้นะครับพอมายืนใกล้ๆกันจริงๆแล้วพี่ว่า มีความเป็นไปได้สูงว่ามันเป็นแค่โมเดลตัวผู้ชายตัวใหญ่นะครับหรือว่าเป็นโมเดลแบบแค่จงลี่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้มากว่าตัวละครฟาตุยที่จะเล่นได้ในเมืองไฟนี้นะครับก็คือตัวของเดอะกัปตันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วด้วยความที่ตัวมันปรากฏใน PV นี้เนี่ยพี่บอกได้เลยว่าจริงๆเราค่อนข้างจะฟันธงได้เลยว่าตัวละครที่เล่นได้ไม่ใช่แซนโดรนไม่ใช่โคลัมบีนาแต่จะเป็นเดอะกัปตันแทนนะครับชัดเจนเพราะมันอยู่ใน PV ทุกคนเสร็จแล้วนะครับมันก็มีไออีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้วยใช่ไหมไอตัวนี้มันชื่อว่าโอโรลอนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นธาตุอะไรแต่ดูจากผ้าพันคอแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นธาตุลมนะคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เล่นได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะโผล่มาแบบน้อยมากใน PV ก็ตามแต่ว่าเราเชื่อว่าใครก็ตามที่โผล่ใน PV นี้จะเป็นตัวที่เล่นได้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะตัดเข้าเป็นฉากแบบเนื้อเรื่องลึกลับสำคัญทุกคนก็จะเป็นตัวเทพไฟเนี่ยเดินเข้ามาในห้องลับของตัวเองนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาจะซ่อนไฟอะไรไม่รู้บางอย่างเอาไว้ครับเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือ The General Fire หรือเปล่านะครับหรือว่าไฟดั้งเดิมไฟเริ่มต้นอ่ะด้วยความที่ชื่อเขาก็แปลว่า ไฟบริสุทธิ์ไฟเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับเป็นเทพแห่งไฟเริ่มต้นอยู่แล้วแล้วก็มีไฟซ่อนอยู่อีกนะครับ จะมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจริงๆแล้วไอเนี่ยคือไฟที่ถูกขโมยมาจากเทพอะตามตำนานอะ โดยที่ตัวของเทพไฟอ่ะ มันก็จะพูดว่าได้เวลาลุกโชนแล้วนะครับถึงแม้ว่าเปลวไฟที่เหลืออยู่จะลิบหรี่เท่าไหร่ก็ตามนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะหันมาทุกคนมาที่ไอตัวของเปลวไฟที่อยู่ข้างหลังนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่6อันทุกคนแล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้6อันนั้นน่ะ มันมีสัญลักษณ์ของชนเผ่าทั้ง6อยู่นะครับหรือว่าสัญลักษณ์ของโปเกมอนทั้ง6ธาตุอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกครับว่าถ้าไอ้6เนี้ยมันเป็นตัวแทนของ6ธาตุ แล้วมันมีธาตุหนึ่งที่หายไปนะครับซึ่งเราก็คาดว่ามันคือธาตุไฟนะครับ อันเนี้ยมันน่าจะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วชนเผ่าไฟในเมืองนาธานมันอาจจะถูกทำลายไปในโบราณนะครับมันอาจจะโดนทำลายไปแล้วตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะคิดที่จะแก้แค้นแล้วก็ฟื้นฟูชนเผ่าไฟกลับมาหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยตัวของเทพไฟมันก็จะคุยกับเปลวไฟพวกนี้หรือว่าคุยกับเรานะครับแล้วก็บอกว่าให้เราหลับตาลงเพราะว่าถ้าการลืมตาเนี่ยมันจะหมายถึงโชคชะตาของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลับตาลงแล้วเราจะได้สัมผัสถึง ความจริงบางอย่างอะไรบางอย่างทุกคนซึ่งมันเป็นคำพูดเดียวกันกับพวกนาซีเซงครูสเลยนะครับถ้าใครเล่นตัวของ quest นาซีเซงครูสมาเราจะรู้ว่าเนี่ยเป็นคำขวัญของพวกนาซีเซงครูสนะครับที่คาร์เตอร์พิลล่าบอกเพราะว่า ดวงตานะครับคือสิ่งที่กำหนดให้คนเรานะครับ ติดอยู่ในโชคชะตาที่พวกพระเจ้ามันสร้างพูดง่ายๆก็คือ vision อ่ะมันคือสิ่งที่ทำให้คนที่ได้รับ vision อ่ะติดอยู่กับอิมินซุนทุกคนทีนี้เนี่ยการที่จะหลุดพ้นออกจากวัฏสงสารได้จะต้องทิ้งดวงตาไปทุกคนเราจะต้องทิ้งดวงตา ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับตำนานของโอดินนะครับ การที่จะได้รับพลังจากนอกโลกได้เราจะต้องควักดวงตานะครับสังเวยดวงตาออกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการทิ้งดวงตาเนี่ยตั้งแต่ตัวของกษัตริย์แดงนะครับหรือว่า ดาราชาเดเชสนะครับหรือว่าอัลอามานะครับมีการทิ้งดวงตานะครับรวมทั้งกษัตริย์เออร์มินนะครับของแคนเบรียด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยพี่ว่ามันสะท้อนความเชื่อมโยงหลายอย่างมากนะครับว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกันนะอย่างแรกเลยที่พี่คิดก็คือมีความเป็นไปได้สูงมากว่าตัวของ มนุษย์ที่อยู่ในนาธานตัวเนี้ย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นพวกวิชาร์ปนะครับที่ได้รับเทคโนโลยีของนาซีเซงครูสแล้วก็สามารถกลายร่างเป็นคนได้ ถ้าเราอันนี้พี่ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เล่น quest ซิกวินมาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่า มันมีแม่มดนะครับหรือว่าจริงๆแล้วคือพวก alchemist หรือว่าพวกหมอนะครับ บางคนที่มันใช้น้ำบาปนะครับหรือว่าออเชนนิสสังเคราะห์เนี่ยก็คือเอาไอ้น้ำบรรพกาลไปละลายชาวฟอนเทนออกมาใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นออเชนนิสนะครับเป็นน้ำที่จริงๆแล้วข้างในอ่ะมันมีวิญญาณคนอยู่ข้างในนั้นซึ่งไม่ใช่คนหรอกแต่ว่าเป็นออเชนนิสนะครับก็คือพวก ชาวฟอนเทนนะ ซึ่งมันสามารถนะครับใช้พลังของออเชนนิสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไอ้น้ำบาปเนี่ยกินเข้าไปหรือใช้เทคโนโลยีบางอย่างนะครับ จะทำให้คนที่ได้รับพลังของออชินิสังเคราะห์เนี่ย แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจารย์ของซิกวินอ่ะใช้คำพูดว่าแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่แปลงร่างเป็นคนแล้วก็ แค่หน้าเหมือนคนนะครับอย่างเช่นซิกวินอ่ะซิกวินเป็นตัวของเมลูซินนะครับ ใช้พลังนี้เข้าไปเพื่อแปลงร่างจากเมลูซินให้กลายเป็นคน แล้วก็ไอ้พวกนักโทษนะครับที่มันใช้สิ่งนี้นะครับแปลงร่างตัวเองนะครับให้กลายเป็นคนที่หน้าตาดีหน้าตาหล่ออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแปลงร่างเป็นคนอื่นได้แต่ความจริงแล้วมันแปลงได้มากกว่านั้นนะครับเพราะว่าอาจารย์ของซิกวินบอกไว้เลยว่ามันแปลงเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแปลงเป็นมังกรแปลงเป็นเทพเจ้าแปลงเป็นอะไรก็ได้นะครับด้วยพลังของออชินิสักเคราะห์นะครับนั่นเองอะนะ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ฟอนเทนมันปูเนื้อเรื่องมาแบบนี้แล้วมันก็บอกด้วยว่า มันได้เอาเทคโนโลยีนี้หนีมาอยู่ที่เมืองนาธานเมื่อ400กว่าปีก่อนพี่เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันหรือมันเป็นไปได้ว่าหนึ่งคือมันอาจจะมีวิชาที่แปลงร่างเป็นคน กับสองคือมันอาจจะมีคนที่สามารถหลอมรวมกับวิชาร์ปนะครับหรือว่าคนที่แปลงร่างเป็นวิชาร์ปแล้วก็ได้รับพลังของวิชาร์ปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอพี่มาดู PV นี้เยอะๆพี่กลับเห็นว่าเฮ้ยมันมีมนุษย์เอลฟ์เยอะจังวะ แล้วมันมีคนที่แบบมีตาที่แบบเป็นบ่งบอกว่ามันสืบทอดสายพันธุ์มาจากมนุษย์สายพันธุ์พิเศษนะครับ หรือว่าพวกเทวทูตนี่แหละหรือว่าจริงๆแล้วคือเขาเรียกว่ามนุษย์สายพันธุ์ผู้รับใช้เทวทูตนะครับอย่างพวกทิกนักเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากมันเต็มไปหมดเลยจาก PV เนี่ยหรือเป็นไปได้ไหมว่าความจริงแล้วไอ้พวกเทวทูตที่ยังเหลือรอดชีวิตกันอยู่อ่ะ มันจะเล่ร่อนแล้วก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อมาสู้กันแล้วก็ชิงชัยชิงพลังกันนะครับแล้วเหลือรอดมานะครับแล้วก็ไอ้พวกที่ตาแปลกๆพวกนี้ก็คือลูกหลานของพวกเทวทูตที่ยังหลงเหลืออยู่อันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่พี่คิดไว้นะหรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับก็มีพวกที่เป็นเทวทูตหลงเหลืออยู่ก็คือพวกหูเอลฟ์เนี่ยแล้วก็ยังมีพวกที่แบบแปลงร่างมาจากวิชาร์ปด้วยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะมีพวกที่สามารถดูดเอาพลังของวิชาร์ปมาใช้เป็นพลังของตัวเองนะครับอันนี้เราต้องคอยดูจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องเมืองนาธานนะพี่บอกเลยว่าโอ้โหมันดูน่าสนใจมากครับมันดูน่าสนใจมากเรียกว่ารอคอยเลยอะตอนนี้ใจนี่ข้าม 4.8 แล้วไปอยู่ที่ 5.0 แล้วอะนะ โดยเฉพาะตัวเทพไฟนะครับอันนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งทุกคนเราจะเห็นว่าตัวละครในเมืองนี้ทุกคนนะครับก็จะใส่ชุดนะครับเหมือนกับชุดชนเผ่าอะทุกคนจะเป็นชุดชนเผ่าหมดนะครับเป็นชุดชาวเกาะซึ่งก็ออกแบบมาได้ดีครับบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดีเหมือนกับชุดของไอนุอะไรเงี้ย ยกเว้นนะครับยกเว้นคือหนึ่งเลยก็คือแฝดของคอลีนคนนี้ แฝดคอลีนคนนี้ชุดไม่ดูเท่ดูเกินชุดชนเผ่ามาก ดูแล้วรู้สึกว่าคุณต้องมาจากฟอนเทนแน่ๆนะครับนี่มันไม่ใช่ชาวเมาลีนี่มันชาวฟอนเทนชัดๆนะก็คือน้องคาสก้าคนนี้นะครับและอีกคนหนึ่งก็คือตัวเทพไฟเองนะครับ เทพไฟนี่โอ้ นี่มันสิงมอเตอร์ไซค์อ่ะหลายคนเห็นก็บอกเลยว่าโอ้โหชุดหนังทั้งตัวนะครับชุดหนังแนบเนื้อทั้งตัว นี่มันแม่สิงเสือมอเตอร์ไซค์ชัดๆนะครับ แถมยังมีแบบใน PV ยังแปลงร่างเป็นนกแดงได้อีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าเมืองนี้เนี่ยมันจะต้องมีการแว้น ต้องเจอกับอัลกอริทึมหรืออะไรบางอย่างการแข่งขันวิ่งเร็วหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันต้องมีการแว้นเกิดขึ้นแน่ๆเพราะดูจากชุดเทพไฟแล้ว เพราะฉะนั้นเก็บโลกันไว้ดีๆนะครับเก็บโลกันไว้ดีๆ160โลอย่างต่ำสำหรับเทพไฟ1ตัวนะแล้วก็แม่อีกหลายตัวเหลือเกินที่จะโดนกันนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเดอะกัปตันนะครับแล้วก็ตัวของ น้องมูลนี่นะ มูลนี่นี่มาตู้แรกแล้วนะครับที่บอกเลยว่า เวอร์ชันแรก 5.0 นะมาแน่นอนไอ้3ตัวแรกอ่ะมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะเขาปล่อย PV 3ตัวแรกออกมาก่อนอ่ะแล้วก็ยังมีน้องมีนานะน้องมีนานะครับตัวละครเด่นประจำค่ายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ